ไผว่าเมืองอีสานแล้ง สิจับมือจูงแขนพาไปเบิง จุงกะแม่เอาบางปูนกรบกรบเคลียเด้อจ้ะ คืนถิ่น อีสานวันนี้อามุ้ยจะพาไปย้อนรอยวัยเด็กกัน จะไปทำอะไรนั้นมาดูกันเลย
เพราะอะไรอยากเข้ามา เพราะอะไรอยากเข้ามา
นั่งรออย่างนี้แหละไม่ต้องไปเก็บ ใช่ ตามหมดแล้ว
เอา
แต่แม่บอกว่าจะกลับตอนเที่ยงเที่ยง นะ
เอาเลย เราก็ไปเก็บลูกหว้ากันมานั่นเอง เพื่อนๆคนไหนไม่รู้จักลูกหว้ากันมั่งเอ่ย หรือเพื่อนๆคนไหนมีวีรกรรมเด็ดๆมันๆในวัยเด็ก เม้นมาเล่าให้ฟังได้นะคะ เราก็เก็บลูกหว้าไปฝากยายเฒ่า ไม่รู้ว่าปากยายเฒ่าจะแดงเพราะว่าลูกหว้าหรือว่าแดงเพราะเคี้ยวหมากกันแน่ ค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มุ้ยด้วยนะคะ บ๊ายบาย